สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะคะตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ถนนเชียงใหม่ลำปางนะครับ ตอนนี้โอ๊ตมาถึงลำปางแล้วอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ ก็มาที่ร้านนะครับกะลานะครับ ซึ่งก็เป็นร้านใหญ่ทีเดียวนะครับ ร้านกะลาเนาะ ก็ นะคะโอ๊ตมาถึงที่จังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ ที่นี่ก็จะเป็นร้านกะลานะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่อยู่ในกะลา ก็ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นนะคะ ต้องไปกินร้านกาแฟก่อนนะครับ แวะกาแฟก่อนจะขับรถไป ที่บ้านโอ๊ตนะครับ ที่ลำปางหลวงนะครับ ร้านกาแฟก็จะตกแต่ง นะครับโห มีในส่วนของ ฮอลแลนด์ด้วยนะครับ โดมที่เป็นแบบฮอลแลนด์เนาะ แบบนี้นะครับ ด้วยนะครับ ร้านกาแฟก็น่าอยู่น่า นั่งมากเลยนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่แม่โอ๊ตเนี่ยไปนั่งรออยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวกะลาก่อนแล้ว แต่ว่า คอกาแฟแบบโอ๊ตเนาะ ก็จะแวะนั่ง ร้านกาแฟก่อนแล้วก็สั่งกาแฟไปกินกับแม่เนาะแต่แม่ไม่ชอบกาแฟนะครับ ในส่วนของร้านกาแฟนะครับ อ๋อมีไอติมด้วยนะครับ ร้านก็ตกแต่งได้อย่าง น่าอยู่น่านั่งมากเลยนะครับ มีไอติมด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เซรามิกนะครับ ถ้ามาจังหวัดลำปางขึ้นชื่อที่สุดก็น่าจะเป็นร้านกับเซรามิกนะครับ กาแฟ นะครับ ที่ตกแต่งไปด้วย คือในโซนนู้นเขาก็จะขายเซรามิกด้วยนะครับ หลายอย่างน่ารักนะครับ ก็ จะเป็นโซนนะคะ เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ เจ้าของเดียวกันก็จะมี ในส่วนของ ที่ขึ้นชื่อก็คือก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับ คือเดี๋ยวจะพาไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็จะมาร้านกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็ อาจจะในส่วนของร้านกาแฟนะครับ ด้านหลังก็จะมี เป็นขายของที่ระลึกนะครับ หลายอย่างด้วยกันนะครับ เป็นกระเป๋าเป็นงาน handmade ต่างๆนะครับ เครื่องประดับด้วยนะครับ ในส่วนด้านหลังนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาร้านกาแฟเนาะอันนี้ไม่เปิดเหรอคะเปิดไหม
เปิดครับเปิด
อ๋อ ในส่วนนี้ก็ จะเป็นก่อนที่จะไปร้านกาแฟนะครับ ก็ พาชมของที่ระลึกก่อนนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างนะฮะ อุ้ยตู้น่ารักจังตู้เล็กๆนะครับน่ารักเป็นตู้จิ๋วเนาะ โหมีหลายอย่างเลย นี่นะครับ แล้วก็ อุ้ยมีแบบของแต่งบ้านมีโคมไฟ มีพระน้อยนะคะ เป็นแบบ อุ้ยพระพิฆเนศโอ้โหน่ารักจัง พระพิฆเนศแบบ มีทรงเครื่องเป็นเครื่องประดับด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ ก็มีหลายอย่างนะครับมีกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นของแต่งบ้านเนาะ มีพระอบด้วยนะครับ นี่สัญลักษณ์ของลำปางที่แท้ทรูก็คือม้านี่เองนะครับ ม้าโคมไฟเท่าไหร่เนาะ950โอ้โหน่าเอาไปไว้ที่บ้านนะครับผมยาวด้วยเก๋ไก่นะครับคือ ป้ายผมยาวมาอยู่ฝั่งเดียวอย่างเงี้ยครับ เหมือนหมาเมียเลยนะครับทรงผมของม้าก็ เหมือนหมาเมียเลยนะครับ น่ารักจัง950นะครับใช่ไหม เช็คก่อนเช็คราคาดีๆก่อนอ๋อไม่ใช่นะครับขอโทษที 3,200 บาทสำหรับม้านี้นะครับ ว้าว โอ๊ตเป็นคนชอบม้านะครับ ที่บ้านโอ๊ตก็จะมี ม้าหลายตัวอยู่เดี๋ยววันหลัง พาดูคอลเลกชันนะครับของสะสมเล็กๆนะครับคือโอ๊ตก็ไม่ได้แบบ มีเงินเยอะเนาะของสะสมโอ๊ตก็จะเป็นแบบม้า ในราคาที่แบบพอซื้อได้นะครับที่โอ๊ตสะสม โอ้อันนี้ก็น่ารักจัง999นะคะเป็นม้าโชว์นะครับ เป็นม้าโชว์ คือ จังหวัดลำปางนะครับก็จะขึ้นชื่อเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่มีรถม้านะครับ นี่นะครับก็มีพานด้วย มีโต๊ะหมู่บูชาขนาดจิ๋วนะครับมีหลายอย่างนะครับ เยอะเลยนะครับด้านในนี้ก็ส่วนมากด้านในก็จะเป็นของโอ้มีเปียดด้วยเปียดแปลว่าหาบแบบนี้นะครับ ภาษาล้านนาเรียกว่าเปียดนะครับ นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะเข้าร้านกาแฟนะครับกลับกลายเป็นมาพามาชมของที่ระลึกซะงั้นนะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นขายอุ้ยโซนนี้ก็จะเป็นเซรามิกด้วยนะครับ มีของน่ารักหลายอย่างเลยนะครับอุ้ยน่ารักจัง น่ารักนะคะ เป็นกะลานะครับ สมชื่อร้านเลยกะลา เอากะลามาทำเป็นแบบสัตว์นะครับ สัตว์น่ารักมากนะครับ เป็นม้าลายนะครับ กึ่งยีราฟนะครับ คอยาวทีเดียวนะครับ โมเดิร์นมากๆนะครับ ก็เป็นการประยุกต์นะครับ สมชื่อร้านก็คือกะลานะครับ กะลาที่แบบว่า มีเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นต้นมะพร้าวเนาะหลายอย่างเลยนะครับ FC นะครับสามารถมาชมนะครับ มาช้อปปิ้งได้ที่จังหวัดลำปางนะครับ เป็นถนนห้างฉัตรลำปางเนาะเฮ้ยอันนี้คือร้านกาแฟอีกโซนหนึ่งหรือเปล่าเนาะว้าวอ๋อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอุ้ยโอ้โหโต๊ะหรูมากนะครับ โต๊ะหรูเหมือนร้านกาแฟเลยแต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อีกโซนหนึ่งเนี่ยโต๊ะหรูน่านั่งนะครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งจากที่โอ๊ตกับแม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้นะครับ อันนี้ในฝั่งนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือว้าวเป็นโมเดิร์นนะครับ เหมือนรีสอร์ทเลยนะครับสไตล์รีสอร์ทนะครับ การตกแต่งร้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่ขายเป็นเซรามิกนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นกระถางเล็กๆใบละ25 บาทเองนะครับมีหลากสีสันนะครับ หลากสีสันนะครับเยอะทีเดียวนะครับ จังหวัดลำปางนะครับคำขวัญของจังหวัดลำปางก็ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลืองามนะครับ งามพระธาตุลือไกล แล้วก็ฝึกช้างใช้ลือโลกนะครับ ในส่วนรายละเอียดของคำขวัญเดี๋ยวโอจะอธิบายอีกทีนึงนะครับ ถ้าหากวันไหนโอ๊ตได้ไลฟ์สดเนาะคืนนี้ก็ได้นะครับ คืนนี้อาจจะไลฟ์สดนะครับ ที่บ้านโอ๊ตเองนะครับ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆนะครับ ที่โอ๊ตอยู่ตอนเป็นเด็กๆเนาะสำหรับคลิปเนี่ยจะมีเพลงด้วยนะ อาจจะติดเหลืองเนาะโอ้ยผมหน้าม้าตัดยังไงเนี่ยไม่ตรงเลย ต้องกลับไปร้านนี้ใหม่นะ <laughs> ไปเล็มใหม่นะครับ ให้ตรงกว่าเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะดูคลิปต่อไปแล้วก็ Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ครับ